มายแอนนัท
ว้ายไอ้ชับเอ้ยดิ้นดิ้นใหญ่เลยเอ้ยยา เอ้ยโอ้ ว้าได้แล้วกุ้งมังกร
เออเออ
นี่เลยปิ้งกุ้ง้
เอ ยเออ โอ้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 ฉันก็ตกลงมา
เอ๊ะ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนจะมาแย่งอาหารบันนี่
เฮ้ย เฮ้ย บันนี่ เฮ้ย
อย่าอย่าเข้ามานะอาหารนี่บันนี่หามาลำบากมากเลยกินก่อนเลยกัน
เออเออ เออ เออ
อ่า
นี่ชายก็เพิ่งตกลงมานี่เธอตกมาอยู่กี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ย
เออบันนี่อยู่ที่นี่มาเจ็ดวันกว่าแล้วฉันก็ไม่มีอะไรกินเลยแต่ยังดีนะในน้ำมันมีกุ้งมีหมึกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวบันนี่เราไปจับกุ้งเพิ่มเอ้ยจับจับจับกุ้งโอ้
คือ
โหกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำโอ้โหโอ้ดิ้นใหญ่ดิ้นดิ้นดิ้นโอ้โหโอ้โห
โอ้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 
โอ้โอ้กุ้งดิ้นกุ้งดิ้นกุ้งเต้นชายก็กุ้งเต้น
ว้าว
อ่ะปิ้งนี่อันนี้ของชายเกิล
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันนี่ลงไปหาปลาก่อนเฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บเฮ้ยเฮ้ยจะอุ้ยปลาดิ้นปลาดิ้นอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันดึงมันดึงปลาดึงปลาลังปลาลังโอ้โหให้ตายเถอะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้บันนี่เธอยังอยู่ดีอยู่ใช่ไหมโอ้
โอ้ โอ้มาแล้ว โอ้ได้แล้วอุ้ยปลาปลา
โอ้ยบันนี่มัน
มันเข้าซอกมันเข้าซอกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บปลาเข้าซอก โอเค
โอ้โห
เออเออชายเกิลเอ้ยปลาปลาที่ปลามันปลามันดึงบันนี่อ้า
อาย
ชายเกิลปลามันดึงบันนี่ดูสิโอ้โอ้จมจม
เดี๋ยวฉันดึงเธอขึ้นมาเองโอ้โอ้อ้าวตายแล้วบันนี่
เออ วันนี้กระโดดหนีก่อนดีกว่า
เอ่อ
โอ้ยเจ้าปลาตัวนี้มันร้ายมากเลยนี่แน่ กว่าจะได้ปลิ้งปลา
โอ
โอ้เค วันนี้มื้อปิ้งปลากินกับกุ้งก็น่าจะอิ่มแล้ว เหนื่อยมากเลยมาอยู่ตั้งหลายวันแล้วเนี่ยงำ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 ใช้ข้าวกินกุ้งเดี๋ยวลองท้องก่อนเผื่อมีตัวอะไรออกมาช่วงนี้นะเงียบมากเลยไม่รู้ว่ามันรอให้ชายเกิลมาพร้อมกับบันนี่หรือเปล่ามันถึงจะมาจัดการบันนี่แต่ตอนที่บันนี่อยู่เจ็ดวันที่ผ่านมาไม่มีตัวอะไรออกมาเลยนะ
ว่าแต่ โหจริงเหรอเนี่ยเธออยู่แบบอย่างสงบมากเลยเหรอ
ใช่ติดอย่างเดียวกลับบ้านไม่ได้นะชายเกิล
โหยมันเป็นไปได้ยังไงกันน่ะ
มันเป็นไปแล้วชายเกิลฉันก็งงอยู่ว่ามันอยู่สงบเกินไปหรือเปล่า
ฉันว่านะเออ
เออถึง อ้ายนั่นไง
ได้ยินเสียงโอ้
โอ้โอ้ อย่าเข้ามานะบันนี่มีกองเพลิงนะโว้มันพังกองไฟบันนี่ว้า
อ้าว
ชายเกิลมันพังกองไฟบันนี่
โอ้ยนั่นสิ
มันโหดมากเลยอะ
หรือว่ามันรอฉันมาจริงๆนะ
ก็ว่างั้นแล้วมันเตะโซบันนี่ด้วย บังอาจมากเลยเจ้าวูดดี้ อยู่ดีๆมาตั้งเจ็ดวันโผล่มาทีเดียวโดนจัดการเฉยเลยเจ้าวูดดี้
เออว่าแต่อะไรอยู่ในปากนะบันนี่เธอยังกินไม่เสร็จเหรอเมื่อกี้น่ะ
อ๋อพอดีก้างติดคอชายเกิล
<laughs>
ชายเกิลเราต้องคุยบออย่าคุยเสียงดังเดี๋ยวมันรู้หมด
มันเดินลงไปในน้ำ
โชคดีนะที่มันเดินลุยน้ำโอ้โหมันจะไปหาปลาจะแย่งปลาบันนี่กินใช่ไหม
เฮ้ย
บังอาจมากเลยนะเจ้าวูดดี้ บันนี่อุตส่าห์เพาะปลาตั้งเจ็ดวันเอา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 จำพึ่งจำเอาเอาเอามันมาแล้วจะหนีเขาวงกตนี้เหรออะไร
รีบรีบโอ้ยมาแล้ว เร็ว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 โอ้ไปสิไปสิไปสิ
จ้า จำแล้วจำจำโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วโอ้มันไปไหนไม่รู้แล้วบันนี่กระโดดหนีก่อนเลยดีกว่า
โอ้ โอ้โอ้ ไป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 กันเถอะบันนี่ โอ้
ทางนี้ทางนี้ชายเกิลทางนี้กระโดดผิดชีวิตเปลี่ยนนะบันนี่บอกเลยจำเลยจำอ้าวนั่นไง
ใช่ กระโดดผิดชีวิตเปลี่ยน
บันนี่เพิ่งพูดไปนะชายเกิลเธอนี่จริงเลยโอ้มันมาแล้วชายเกิลวิ่งต่อวิ่งต่อ
โอ้โอ้วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ
โอ้บันนี่ได้ยินเสียงเพลง
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยบันนี่เธอโดนลากลงโอ้ยบันนี่มัน
มันดึงบันนี่ไปได้ยังไง
มัน มันกระชากเธอลงไปอู้ฉันฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่อยู่แล้วเมื่อกี้ฉันเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
วิ่งบนกำแพงยังไม่รอดนั่นนะสิวิ่งบนกำแพงยังไม่รอดเลยชายเกิลฝากเนื้อฝากตัวด้วยชายเกิลให้รอดนะ
โอ้ เธอเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยทุกคนเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยโดยการกดไลค์ให้ชายเกิลหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเมื่อกี้ภาพของเธอยังคาตาฉันอยู่เลยนะที่เธอถูกลากลงไปน่ะ
มันลากไปอย่างกับตัวตะกรวดที่อยู่ในน้ำเลยนะ
โอ้ว้าย
<laughs> ไม่รอดเหมือนกัน โอ้ยชายเกิลนิดเดียวเธอจะถึงหอคอยแล้วนะ
นั่นสิอีกนิดเดียวเท่านั้น
หิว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 หาปลาก่อนหาปลาปลามา เออ
บันนี่
โอเค
บันนี่เธอมีกระจิตกระใจกินอยู่หรอ
โอ้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะชายเกิลจะวิ่งหนีทั้งทีก็ต้องท้องอิ่มก่อนใช่ไหมล่ะ
โอ้มันก็ใช่นะความจริงที่เธอพูดนะมันเป็นความจริงทั้งหมด
หาปลาหาปลาหาปลา
เธอเธอหาเผื่อให้ฉันด้วยฉันหิวฉันกำลัง
เจ้าปลาปลา เอออีกตัวอีกตัว
คอยเฝ้าระแวดระวังให้นะบันนี่ฉันยังไม่เห็น
ที่นี่ปลาอีกตัวปลาอีกตัวปลาอีกตัวอยู่นี่โอเค
ตอนนี้เรายังปลอดภัย
ตัวเล็กไปหน่อย อืม
เอ้ยปลอดภัยหายห่วง
มันจะปลอดภัยได้จริงเหรอชายเกิลมันจะปลอดภัยได้อีกนานไหมเนี่ยตกละเออ
โอ้ฉันว่าเราต้องรีบแล้วแหละกินให้อิ่มสักตัวสองตัวก็พอแล้วบันนี่เธอไม่ต้องหาเยอะมากหรอก
เออ เออ ได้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  โอเค ยำยำยำเอาชายเกิลตัวนี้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 
อ้าว อ๋อ อยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่มันไม้ฉันไม่ใช่ปวกฉันไม่ได้กินไม้เป็นอาหาร
อ้าวเหรอเหรอ นี่นี่ตัวนี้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 
อืมอืมอืม
อืมโอเค
อืม
ดีขึ้นหน่อยนะฉันว่าระหว่างที่มันเงียบสงบเนี่ยเราไปอยู่บนหอคอยเราอาจจะเห็นอะไรที่เคลื่อนไหวจากข้างล่างได้ดีกว่านะชายเกิล
โอ้ย จริงด้วยงั้นรีบไปหอคอยกันเถอะเมื่อกี้นะฉันเกือบจะถึงอยู่แล้วแท้ๆน่ะ
ไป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  โอ้โหตายเถอะชายเกิลมันเพียงแค่นิดเดียวห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็เหมือนแสนไกลนะ
ใช่วิ่งอย่างกับเพลงเลยน่ะ
ก็เธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท
โอ้โหนี่มันเพลงยุคไหนกันเนี่ยใครรู้จัก
ก็เพลงบอกอายุไงชายเกิลเธอกระโดดลำบากฉันว่ากระโดดทางนี้ดีกว่าอ่ะเธอจะได้กระโดดไม่ลำบากอ่ะเล็งให้ตรงๆนะอ่ะชายเกิลเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
โอเคโอเคเฮ้บ เออไม่ต้องห่วง ฉันจะปีนขึ้นไป เพราะระหว่างนี้
รีบปีนขึ้นมา
เรามีเวลาเธอหลบฉันหน่อย
รีบปีนขึ้นมาเร็วชายเกิลฉันติดฉันติดเธอฉันกัดหนีได้ยังไงอ้าวฉันก็ล่วงด้วยเลยเธอมาให้ตายแต่ชายเกิลเออบัดนี้ก็ต้องปีนด้วยใช่ไหมเนี่ย
ฉันอยู่ ฉันอยู่ใต้เท้าเธอ
โอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนได้ยินเหมือนได้ยิน
เออเออฉัน
เออมันมาแล้ววิ่งเร็ววิ่งชายเกิลอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งอ้าวโดนอีกแล้วมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาแล้ว
ไหนอ่ะมันอยู่ไหนมันอยู่มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย
ตายตายชายเกิลเธอตายแน่นอนนั่นไงฉันพูดไปมานี่มาเจ้าภาระเจ้าตัวภาระชายเกิลหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ
ชายเกิล้
ฉันเกิดใหม่แล้ว
ไกลหนีดีกว่าเออชื่อ
มันหายไปไหนแล้ว มันมัน
มันอยู่ในเขาวงกตนี่แหละ เร็วรีบวิ่งไปหอคอยดีกว่าชายเกิลเร็ว
อุ้ยมันเดินข้างบนได้
ว้ายบันนี่เดินหนีก่อนแล้วไปไปไปเร็วรีบเข้าหอคอยดีกว่าเร็ว
ฉันเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันเดินข้างบนได้ด้วยน่ะ
มันตามล่าฉันนะชายเกิลดูสิไปไหนอีกแล้วเนี่ย มันหายหายวับวับได้อย่างหลอนเลยนะเจ้าตัวนี้มันต้องเป็นญาติกับตัวอะไรสักอย่างที่วาร์ปได้นะชายเกิล
เออตัวอะไรกันน่ะ
นั่นนะสิไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ
ไปไปไปอย่างน้อยเราก็
จริงด้วยมันหายไปแล้ว
เราก็ปลอดภัยอยู่ตอนเนี้ยไปไปต่อชายเกิลเร็วเฮ้ยจ้ะตรงนี้เดินยากชายเกิลเธอเดินยากฉันรู้เธอกระโดดไม่เก่งถอยไปหน่อยเร็วนี่กระโดดทางนี้
เฮ้ยบันนี
ว้าย่ ได้ไงเนี่ย
มันวาร์ปอย่างที่เธอว่าจ่ริงๆด้วยนะ
ไม เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
มันกระโดดข้ามไปไกลมากเลยน่ะ
ตกใจหมดชายเกิลไป ไปเธอไปกับฉันอ้าวเธอหายไปอีกแล้วชายเกิลเธอหายไปไหนชายเกิล ว้าย มันวาร์ปมาหาบันนี่อ่ะ
ฉันว่ามันเริ่มยากขึ้นแล้วแหละในเมื่อมันวาร์ปได้แบบนี้น่ะ
นั่นนะสิเอาร่างที่ไร้วิญญาณบันนี่หนีก่อน
ในที่สุดเราก็มาถึงหอคอยจนได้
ให้ชายเกิลชายจริงด้วยกว่าจะมาถึงนะโหเธอนี่เล่นเอาทุลักทุเลมากเลยนะชายเกิลเธอต้องไปฝึกหัดกระโดดขึ้นมาใหม่นะหรือไม่ก็จำทางวิ่งในเขาวงกตบ้างนะทุกคนดูสิชายเกิลนั้นเป็นตัวถ่วง
โอ้ไม่
ไม่ว่าแต่มีเจ้าวูดดี้แต่ยังดีนะไม่มีเจ้าบัตไลเยียเข้ามาด้วยเอ๊ะใช่บัตไลเยียชายเกิลบัตไลเยียมีปีกจะหนีวูดดี้เราต้องใช้ปีกเฮ้ยบันนี่มีเครื่องร่อนอยู่ไงแกเชื่อมโยงบันนี่ดีไหมเก่งไหม
หาย เก่งมากเจ๋งมากเธอเชื่อมโยงได้เก่งมากเลยงั้นถ้าเรามีเครื่องร่อนเราก็จะหนีจากเจ้าวูดดี้ได้เพราะเจ้าวูดดี้มันบินไม่ได้
นี่ไงเครื่องร่อนใช้ก็ขึ้นไปนั่งสี
ไหนไหนไหน อึ๊บเชคก็ขึ้นมานั่งแล้วบันนี่ ว้าว
ว้าว อันนี้น่าจะหนีได้ชายเกิล
ว้าว
ว้าว เอาชายเกิลเธอติด
เออเออเอ
ว้าวมันบินได้ด้วย
โอ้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 
<laughs>
บันนี่เธอพาฉันขึ้นไปหน่อย
ชายเกิล
ฉันติดอยู่ข้างล่าง
ชายเกิลขึ้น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 มาก่อนขึ้นมาก่อนโอ้โหแต่แต่นี่สีรุ้งสวยมากเลยแฮะ
โอ้โอ้
ว้าลงมาแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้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 
โอเคเรียบร้อยโอเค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 เรียบร้อยชายเกิลอ่ะ
หัวทิ่ม
อ่าอ่าใจเย็นเย็นใจเย็นอย่าสัมเพิ่งอย่าเพิ่งสำลักควันอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอันนี้ไม่น่า work ชายเกิลฉันว่านี้หนีไม่ได้ชัวร์เลย
โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ฉัน ฉันก็ว่างั้นแหละ น่าจะหัวทิ่มก่อนน่ะ
นี่งั้นเราต้องใช้เครื่องร่อน ทะแดงไงอย่างกับโดเรมอนเลย เครื่องร่อน ชายเกิลฉันว่าเดี๋ยวพอมันมาหาเราใช่ไหมเราก็หนีได้เลยพร้อมเครื่องร่อนตัวนี้เจ๋งปะล่ะ
โหยเจ๋งไปเลยนะโหยทีนี้
ฉันว่าเรา standby สตาร์ทเครื่องไว้ก่อนเลย
เรา เราเตรียมพร้อมขนาดนี้ ฉันต้องขึ้นเลยไหมเนี่ย
อืมไม่รู้แล้วแต่ชายเกิลนะแต่ว่าฉันขึ้นเครื่องร่อนปุ๊บฉันเห็นเลยว่าเจ้าวูดดี้อยู่ข้างล่างแล้วนะตอนเนี้ยชายเกิลเธอเห็นปะ
ตำแหน่งฉันมองไม่เห็นนะตำแหน่งเธอมันจะสูงกว่า
ว้าวมันกระโดดมันกระโด ดเห็นหรือยังเธอเห็นหรือยัง้
เห็นแล ว
ฉันว่าหอคอยนี่ไม่น่าปลอดภัยแล้วนะชายเกิลเราไปดีกว่า
ฉันเห็นมันอยู่ล่างหอคอย เฮ้ย
บินหนีก่อนเลย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ยิง
เธอเห็นมันแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วมันอยู่ใต้หอคอยชายเกิลเรารีบจัดการมันก่อนเลย
เฮ้ย ฉันว่ามันติด
ก่อนที่มันจะจัดการเรา
เฮ้ยเออโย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 
ว้าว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  mayday mayday mayday
โอตาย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 
มันกระตุกเครื่องกระตุกโอ้ยรีบไปรีบหนีก่อนเลย
โอ้เฮ้ย
โอ้มันกระโดดตามมันกระโดดตาม
มันมีมาเพิ่ม
มันกระโดดตามชายเกิล
ว้าย
ว้ามันกระโดดตาม
มาอีกแล้ว เฮ้ย
โอ
เอ้
ย
อ
อุ้ยมัน warp ชายเกิลดูสิ
เจ้ยเยยเยยตกใจ
ว้า วมันกระโดดมัน warp ตามเรามัน warp ตามเรา
เอ้ยยายเอา
ว้า
มันเอา
มันโหดมากเลย
มันเอาจุดยุทธศาสตร์ไปแล้ว มันเอาตัวลำเครื่องบินพร้อมเธอไปแล้ว อุ้ย
วันนี้ไม่รอดแล้วชายเกิลชายเกิลต้องเอาตัวให้รอดนะ
ชายเกิลจะจัดการมันเอง เออ เออ นี่นะไดซันเธอ โอ้ โอ้ฉันก็ไม่รอดแล้วเหมือนกันบันนี่